เมื่อวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำชุดผสมเทียม สถานีผสมเทียม หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ดำเนินการผสมเทียม ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สามสิบสี่ ราย พร้อมติดตามผลลูกโคที่เกิดจากการผสมเทียม จำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมยังได้เผยแพร่ภารกิจของหน่วยให้กับเกษตรกรในพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาปศุสัตว์ เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและสร้างความเชื่อมั่นต่อการทำงานของหน่วยในพื้นที่อย่างต่อเนื่องให้กับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลคูตัน ตำบลโคกตะเคียน ตำบลตาเบา ตำบลโคกยาง ตำบลกังแอน ตำบลบ้านพลวง และตำบลหนองใหญ่ ในเขตอำเภอกาบเชิง อำเภอสังขะ และอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้รวม สี่สิบสอง ครอบครัว ภารกิจครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรเสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้มั่นคง พร้อมขับเคลื่อนการพัฒนาด้านปศุสัตว์อย่างยั่งยืน ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพรายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่
ขอบคุณมากที่มาผสมเทียมให้ผมครับ
ขอบคุณค่ะ ที่มาผสมเทียมให้ ขอบคุณค่ะ
คุณเจ้าหน้าที่นพคห้าสี่ ที่มาช่วยผสมเทียมให้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเจ้าหน้าที่นพคห้าสี่ ที่ได้มาผสมเทียมวัวให้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาผสมเทียมให้ครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ นปค ห้าสี่ ที่ได้มาผสมเทียมให้เกษตรกร ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาผสมเทียมให้ค่ะ
ขอบคุณที่มาผสมวัวให้ค่ะ